สบายดีพี่น้อง เปิดภาพมาก็อยู่บ้านเลยพี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันได้พากันออกนา มันสิเป็นครัวเฮา โอ้ย ครัวเฮาก็ยังบ่ได้มาบำรุง บ่ได้ค่อยได้เฮ็ดกินเนาะจ้ะ มันเป็นหม้อนึ่ง หม้อนึ่งข้าวเตา แล้วก็จักอิหยังแหน่ <laughs> ลมเลยนะลาดอยู่ ถ้วยบ่วงอะไรจ้ะพี่น้อง พระเอกผู้ใหญ่บ้านเฮาอยู่ทางใดเนาะ โอ้ <laughs> อันนี้แต่งตัวดี เพราะว่าเมียแต่งตัวให้
สบายดีพี่น้อง ยังบ่ทันไปไส
ตากเครื่องพี่น้องเอ้ย ไฟโซลาร์เซลล์ที่เฮาซื้อมามื้อนั้นเฮาก็ติดแล้วพี่น้องเอ้ย เด้เลย ถึงหลังคาใช่เลย ประตูบังมันซ้ำ มาดู ปิดปิด เด้ เฮาก็ติดบ่อนใกล้ๆทางออกแหละ บ่อนเฮาพ้ออันงูบ่อยๆก็ว่าได้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮาก็ออกมาเข้าห้องน้ำตอนดึกๆตอนกลางคืนน่ะนะ พอมีแสงสว่าง ตะกี้ก็บ่มีเลยเนาะดาว
บ่มี มันมืดเลย
มันมืด แต่พอได้อันนี้แหละก็ดี เพราะว่ามันก็ส่องไกลเติบ มันก็หุ่งอยู่ได้พี่น้องเอ้ย อันนี้จักวัตต์ก็ 60 วัตต์ ความแฮงของไฟ มันกำลังสากแบตอยู่นะจ๊ะ สากแบตด้วยแสงอันธรรมชาติพระอาทิตย์พี่น้องเอ้ย ซื้อมาก็ในราคา 500 กว่าบาท กำลังจะเป็นบรรยากาศทางด้านนอก เขาเจ้าก็ตัดต้นขามใหญ่ออกไปแล้ว เหลือแต่เหง้ามันเนาะ อันนี้จะเป็นทางไดน้ำ ทางหลังบ้านพี่น้อง เฮือนก็ยังคือเก่า ยังสภาพคงคือเก่าพี่น้องเอ้ย ยังบ่มีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าการเคลื่อนไหวอิหยังใดๆทั้งนั้น นี่สิเป็นต้นบักยม มันสิเป็นสวนเขาเจ้าดอกพี่น้องเอ้ย สวนเขาเจ้า สิเป็นเล้าข้าว สิเป็นเล้าข้าวเฮา ติดไว้นี่ก็เพื่อความปลอดภัยของตัวเองนี่แหละจ้ะพี่น้อง
เพื่อความสว่างพี่น้อง
เพื่อความสว่างแล้วก็ปลอดภัยนำ เพราะว่าย้านกลางค่ำกลางคืนเทื่อเหยียบนั่นเหยียบนี่เนาะ ก็ว่าบ่ได้ เบิ่งบรรยากาศทางด้านนอกพี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันได้พากันออกนา ตอนนี้บ่าวดาวก็ยังตากเครื่องอยู่เป็นเลข 8 ได้ก็บ่ฮู้พี่น้องเอ้ย โอ้ย แล้วเจ้าคือตากเป็นเลข 8 ได้นี่ สูงจนมันบิดมันเบี้ยวอยู่ <laughs>
แต่ยังไงก็แห้งนะ
ฮะ
แต่ยังได้ก็แห้งแดดบ้านเฮา
แดดบ้านเฮาบ่โพดโพบ่ กำลังตากเครื่องพี่น้องบ่ดาวเป็นคนตาก แต่ก็ซักนำกันหั่นแหละพี่น้องเอ้ย ซักตากมันนี่เครื่องบ่หลายปานใดเนาะจ้ะ
พาไปเบิ่งกาเขาจะดูห
กาเขาเจ้านะ
เบิ่งดูนะ อยากไปเบิ่งใกล้ๆ
ใกล้สิแห้งตายแล้วผู้ทั้งลุ่มน่ะตายแล้ว ให้หน้าตากาเขานะพี่น้องเอ้ยบ่อยากว่าเอาโลด แห้งเบิดเลยมันสิเป็นกาอันหมู่บ่ดาวเฮือนข้างๆนี่แหละพี่น้องเบากี่อะ เพิ่นก็ไปอยู่แล้วเพิ่นก็ไปทำงานอยู่เมืองเวียดพู้น ประเทศเวียดนาม ป้าดาวมันตายเลยทั้งลุ่มนะ กาเข้าเจ้าทั้งลุ่มพี่น้อง ตายแห้งเบิดเลยใครแต่ทั้งเทิงนี่ทั้งเทิงให้เทิงพอเป็นหยังก็มันจะบ่ตายนี่ มันได้หับน้ำจากเขาอาบน้ำแล้วมันไหลลงตัวนี้ คือเขาซักผ้าซักแพรหยังก็ ป้ามันจะชีบังเบิดแหละพี่น้องเอ้ยเบิ่งไกลๆเด้อ มันจะชีบังเบิดแล้ว กาเขาเจ้ากะ เด้ บ่แดงไผ่ กาเขาเจ้าก็จนแห้งตายเบิดแล้วโอ้ ก็เฮากับมือแรงพี่น้องเอ้ยสิดูดน้ำใส่ผู้ทั้งลุ่มผู้มันแดดแห้งอะไรเขาเจ้ากับ น้ำน้องก็ดูดหลายเทื่อมันก็จนบกแห้งเบิดแล้วเนาะ ผู้ทางนี้ยังบ่ทันได้ดำจักต้นเลยพี่น้องแถวนี้นะบ่มีไผดำหน้าเลย ยังขี้ไถแห้งเบิด ต้นขี้ไถแห้งกุ้นๆเลยแล่มลงไปทุ่งนาก็ได้ คือบ่แม่นยามหน้าคือแม่นยามแล้งนี่ โอ้ย ทุ่งนา ยังบ่มีไผดำ ตัดภาพมาทางเฮือนเฮาอีกแล้วพี่น้อง เหล่าขาวฮะ เรากำลังตากเครื่องอันนี้สิเป็นต้นนั้น ต้นน้ำน้ำนี่เหี่ยว บ่ตัดออกบ่ แต่ว่าต้นน้ำน้ำอันนี้กินแซ่บแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย ลวกกินกับป่นกับแจ่ว พอเราตากเครื่องเสร็จแล้ว เราก็สิให้พากันออกเที่ยงนา
ไป ไฟฟ้าอีกบ่เขาจะเผากา
ฮะ
ไฟฟ้าลงไปอีกบ่เขาจะเผากา
เออเขาเลี้ยงไผ่ลงไปอีกบ่
ตากแบตให้ลูกเลยลูกโทรศัพท์
ต้นก็ได้ง่ากับพี่น้องเอ้ย สะบันงาบ่ โอ้ยขึ้นมาอีกแล้วดาวเอ้ย ยาวใหญ่มากอีกแล้วว่าทางนี้ก็สะอาดสะอ้านอยู่พี่น้องเอ้ย ว่า เฮาบ่ได้มากินขนมขนมอิหยังส่วนหลายก็สิอยู่นา นอกจากมันลมช่วงยามมัน อันอิหยังก็ ยามหนาวหั้นนะมันปลิวมาขยุงขยะ บัดนี้สิเป็นประเภทมักหญ้าดอกหลายกว่าหมู่ มักหญ้านะคะนี่สิเป็นดอก จำปาก็ยังบ่ทันได้มีอันดอกดอก จำปาสีขาว ปลูกไว้ปลูกแต่เฮิงเลยบ่อันนี้นะดาว ต้นดอกจำปานี่ ก็ยังบ่ทันได้ปลูกดอกไม้ดอกทางหน้าบ้านก็ได้หลายคนก็บอกว่า แนะนำให้ปลูกดอกไม้เนาะจ้ะแต่ว่าเฮายังบ่ทันได้ปลูกมันก็ อยากเอาไปปลูกอยู่หน้าพุ่นแหละส่วนหลายก็เจนงัวเขาเจ้าเพราะว่าหัวเฮาก็บ่ได้มาตรฐานเนาะจ้ะ ปลูกต้นดอกเศรษฐีดอกอันนั้นนะ ก็มันก็ยังกินอยู่เลยพี่น้องเอ้ย สิเป็นทางหน้าบ้านจะปลิวมาหลายเด้กำลังว่า ชมว่าสะอาดสะอาดไปแล้วปลิวมาแต่ไทยเลยเดี๋ยวสิมาเก็บออก สิเป็นทางหน้าบ้านนะพี่น้อง สิเป็นเฮือนเขาเจ้าภายในหมู่บ้านนี่แหละจ้ะ ต้นมะกรูดบะเทินบ่เนี่ย ใกล้ๆ อันสิเป็นทางออกไปเทียงนาพู้นแหละสู่ทางใหญ่พี่น้อง ต้นดอกพางอะนะ แดงๆ อันสิเฮือนหลังใหญ่ๆเขาเจ้าขายเครื่องนะพี่น้องเขาเจ้า ขายเครื่อง เขาก็จะไปซื้อ ซื้อมามุ่งมาม่าเอาออกไปอีกมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ซื้อมาม่าบ่ไข่บ่ออกไปไว้หน้าแหละ สิเป็นทางหน้าบ้านฮะ เรื่องกำลังบักใหญ่อยู่แต่ว่า มันก็คือว่าแล้วมันก็สุกโซมเฮาก็บ่ได้ต่อเติมอิหยังเฮาก็บ่ได้สาบ FC บอกให้สาบอันบ่ให้ปิดรูเพราะบ่ให้งูเข้าค่ะได้ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพี่น้อง แต่ว่าสำหรับเฮาว่า พังเบิ่งนี่แหละจ้ะบางเทื่ออาจสิได้สาบในไวๆนี้ก็เป็นไปได้ บางเทื่อก็อาจสิบ่ได้สาบเลย <laughs> ก็เป็นไปได้หลายทางพี่น้องเอ้ย เฮาก็ยังนอนอยู่ในเลย บ่ได้นอนอยู่นอกคือเก่า ทางนอกก็โล่งๆเพราะว่า หนึ่งมาเฮาก็บ่ได้คอยอยู่มันก็โล่งอะเด้ ส่วนหลายก็ ครัวเฮาก็บ่ได้ค่อยเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินซ้ำ มีแต่แบบ เอาไปกินอยู่นาหั้นนะ เป็นบางมื้อสิกินอยู่บ้าน โดนๆเทื่อแล้วคันกินอยู่บ้านกับพี่น้องคือสิเห็นนั่นแหละ ก็หลายเทื่อหลายมื้อแล้วที่บ่ได้มากินอยู่บ้านนี่ กำลังเตรียมตัวสิออกไปนาออกไปหาเด็กๆพี่น้องมาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมยังเป็นรูคือเก่าเพราะว่าเฮายังบ่ทันได้สาบนะจ๊ะ ยังบ่มีอิหยังที่เปลี่ยนแปลง จากเดิมนะจ๊ะยังเข้าสู่ภาวะปกติ แล้วก็บ่ค่อยเห็นอีกแล้ว ก็ดีแหละที่บ่เห็น โอ้ยพี่น้องเอ้ยยังขวัญผวาอยู่เลย หลังจากที่เห็นไปหมดนะ โอเคเนาะพี่น้องเราก็สิพากันออกหน้าได้สิถ่ายเบิ่งในตัวบ้านอีกจักหน่อยพี่น้อง สิเป็นทางห้องน้ำเฮา เข้ามาก็มีไฟโซลาร์เซลล์ เข้ามาเจอบ่าวดาวอีก นั่งทำอะไรจ๊ะ
ออกหน้าวะแต่กินข้าวเลยพี่น้องเอ้ย
อันนี้สิเป็นทางโล่งๆนะเจ้าเนาะบ่าวดาว โล่งๆเพราะว่า <laughs> ปูสาดน้ำมันเนี่ยเขาก็ทูคู่มืออะไรเนาะดาวเพื่อนก็ได้
ได้เข้าไปอยู่ในเดี๋ยวไป
เป็นยังคืออันบ่เปิดหน้าต่างเพราะว่าเฮาสิออกหน้าแล้วก็เลยบ่ได้เปิดพี่น้อง เปิดแบบบ่ต้องห่วงเลยช่องโหว่ช่องว่างบ่อยากปีนขึ้นทางเทิงมียังมีใยอยู่พี่น้องเอ้ย ยัง มันมาสร้างอีกแล้วสิปีนเปิดซะ มันมาสร้างใส่อีกแล้วแต่ว่าเฮามีไม้พลอยแล้วเนาะดาว
ต้องห่วงเลย
แล้วดำนาจังสิมาทำความสะอาดอีกเทื่อนึง <laughs> แต่ว่ามันมีแต่เพาะช่วงนี้แหละช่วงอัน สังกะสีแต่ว่าทางในตัวบ้านก็สิบ่ค่อยมี แล้วก็สะอาดสะอาดคือเก่าพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเสียวออกอยู่พี่น้องมื้อใดว่างๆซะก่อน
มันก็หลายสมควรเลยเนาะ
แม่นโตอันแม่งอันนี้นะเนาะ
มัน ก็สร้างกันแบบ บ่ได้พักได้ผ่อนนะสร้างกันแบบโอ้โหก็เป็นคนนั้นรวยเบิดแล้ว
แม่น
อันเฮ็ดงานปานนี้
เสื้อผ้าเราก็ยังบ่ทันได้ตู้ซื้อตู้มาใส่แล้วยังแขวนไว้คือเก่าพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะจ้ะภายในตัวบ้านน่ะสิเป็นกล่อง ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากมาให้แล้วเราก็มาใส่เครื่องเรา เก็บพวก ของเล็กๆน้อยๆเข้าตู้เข้ากล่องเข้าลังไว้ สภาพก็กว้างอยู่เนาะเรือนก็กว้างห้องก็ใหญ่เติบ นี่แหละคนบ่อยู่แต่ก็สะอาดสะอาดแม่นบ่พี่น้อง เพราะว่ามื้อคืนนี่ก็ถูไปกับบ่าวดาวถูแทบคู่มื้อเนาะ บ่ถูบ่ได้
เมียคุมใช่ไหม
<laughs>
บ่ทูบ่ได้เมียคุมใส่กางเกงดีกว่า
ใส่กางเกงดีกว่า สิพากันออกหน้าแล้วจ้ะนี่สิเป็นครัวเนาะจ้ะ ครัวเฮาเองคืออยากมืดๆนะครัวก็บ่ค่อยได้ใช้งานนะก็สิเป็นกระตุกข้าว อันนี้ก็สิเป็นกล่องตู้เย็นพี่น้อง กล่องตู้เย็นแล้วก็ตู้ของบ่าวดาว แต่ว่าบ่ค่อยได้มาเปิดดอกมันตายแล้ว <laughs> หนูกัดของเพิ่นนะ แต่เพิ่นเป็นอันโสดเพิ่นก็เปิดตลอดคู่มื้อคู่มื้อแหละเพิ่นมีเมียเพิ่นก็ค่อยเปิดปานใด
เมียบ่ให้เปิดพี่น้องฟังเพลงก็บ่ได้
ฮะ
เมียบ่ให้เปิดว่าฟังเพลงก็บ่ได้
ป้ายังสิจกยังมาให้ละบาดนี้ป้าพี่น้องเอ้ย ใส่ต้องเงินเยอะๆแน่ๆเลยเอามาออกมาโชว์สิ ใช่มีเงินจักบาทเลยนี่นะ <laughs> 500 เกี่ยวมาเบิ่งเบิดกระเป๋าติล่ะ
มีเท่านี้เห็นไหมกระเป๋าขาดขาด มีเท่านี้ มี100 บาทแล้วก็50,000
แอบเบิ่งบ่าวดาวกระเป๋าตังค์บ่าวดาว
10,000ว้าว
เป็นนั่นนี่เป็นเฮียบ่ได้ดอก
นั่นรักเงินบาท แล้วเข้าธนาคารแล้วก็ได้เงินแล้ว
บัด เอาอิหยังไปแลกเอาเป็นที่ดินไปจำนองบ่
เอาที่ดินไปจำนอง
อุกอ่างเด้กระเป๋าเงินก็ขาดๆบ่ออกไปซื้อใหม่แน่ว่าซั่น
ซื้อใหม่ไม่ได้เงินอยู่ในเมีย
โอเคพี่น้องเป็นคลิปขำๆนะจ๊ะ รีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งสภาพเพื่อนกันยังคือเก่านะจ๊ะ เฮาก็ตากเครื่อง
คือเก่าพี่น้องเพราะว่า เราจะเก็บเงิน ได้หลายๆเราก็จะไปสร้างบ้านใหม่ <laughs> ตอนนี้เราก็มีอยู่50,000กับ100
แต่
บาทกับ10,000
โอเค
60
ไปหยอดกระปุกไว้เด้อ
100,000
เดือนนี้ก็คือสิบ่รอดแล้ว
100,000มีแต่ไปแสนก็สิยัน
โอเคพี่น้องไว้พอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สบายด
ลาเลยพี่น้องเอ้ย
ีเบิดสุขุสุขคนนะที่เขามาหับชม
หากินข้าวแล้วบัดนี้ หอนหอน
ออกเที่ยงหน้าเฮาคือเก่าพี่น้องเอ้ยไปพอกันอยู่เที่ยงหน้านะจ๊ะเด็กๆเป็นอะไรอยู่ไสมื้อนี้ก็สิมีแบบ ให้น้องหลีดหั่นแหละจ้ะพี่น้องสิจัดการให้เรียบร้อยเนาะ ลาแล้วพี่น้องสบายดี
ไปเบิ่งบ้านน้องหลีดกัน